สวัสดีค่ะ นี่คือการฝึกเล่าเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ สำเนียงการออกเสียงอาจจะยังไม่ค่อยถูกต้อง ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้จะฝึกเล่าเรื่อง สามีที่สมบูรณ์แบบค่ะ Perfect Husband.
Perfect Husband. Several men were in the locker room of the gym when a cell phone on a bench rang.
มีผู้ชายมากมายในห้องล็อกเกอร์ของสถานออกกำลังกายแห่งหนึ่ง และเมื่อโทรศัพท์ที่วางอยู่บนม้านั่งดังขึ้น
And a man put it on speaker and began to talk. Everyone in the room stopped to listen.
ผู้ชายคนหนึ่งรับสายแล้วก็เปิดสปีกเกอร์ แล้วก็เริ่มคุย ทุกคนในห้องก็หยุดแล้วก็ฟัง
Hi, honey. It's me. Are you at the club?
เสียงผู้หญิงพูดว่า Hi ที่รัก ฉันเอง คุณอยู่ที่คลับหรือเปล่า
I'm at the shop now and found this beautiful leather coat.
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ร้าน ฉันเจอเสื้อโค้ทหนังสวยมากเลย
It's only two thousand dollars. Is it okay if I buy it?
มันแค่สองพันดอลลาร์ มันจะโอเคไหมคะถ้าฉันจะซื้อมัน
Sure, go ahead. If you like it that much.
Sure เอาเลย ถ้าคุณชอบมันมาก
I also stopped by the Lexus dealership and saw the new models.
และฉันก็แวะมาที่โชว์รูม Lexus ด้วย และฉันเห็นรถรุ่นใหม่
I saw one I really like.
ฉันเห็นคันหนึ่ง ฉันชอบมันมากเลย
How much?
ราคาเท่าไหร่
Ninety thousand dollar.
เก้าหมื่นดอลลาร์ค่ะ
Okay, but for that price, I want it with all the options.
โอเค แต่ราคาเนี้ย ผมต้องการแบบ full option
Great. And one more thing. I was just talking to Jenny and found out that the house I want last year is back on the market.
เยี่ยมค่ะ แต่มีอีกอย่างหนึ่ง ฉันเพิ่งคุยกับเจนนี่มาว่าบ้านที่ฉันอยากได้เมื่อปีที่แล้วอ่ะ เขาเอาออกมาขายอีกแล้วนะคะ
They are asking nine hundred eighty thousand for it.
พวกเขาขอราคา เก้าแสนแปดหมื่น ค่ะ
Well, then go ahead and make offer of nine hundred thousand. They'll probably take it. If not, we can go an extra eighty thousand if it's what you really want.
เอาเลย เสนอเขาไป เก้าแสน พวกเขาน่าจะรับได้ แต่ถ้าไม่ ก็เพิ่มให้เขาไปอีก แปดหมื่น ถ้ามันเป็นความต้องการของคุณจริงๆ
Okay, I'll see you later. I love you so much. Bye. I love you too.
โอเค แล้วเจอกันนะคะ ฉันรักคุณมากๆเลย บาย ผมก็รักคุณเช่นกันครับ
The man hung up. The other men in the locker room were staring at him, mouths wide and open.
ผู้ชายคนนั้นวางโทรศัพท์ ผู้ชายคนอื่นก็จ้องมองมาที่เขา และก็อ้าปากกว้าง
He turned and asked, Anyone know whose phone this is?
เขาหันไปถามว่า มีใครรู้บ้าง อันนี้โทรศัพท์ของใคร Alright, see you later. Thank you so much for watching and thank you so much for the story from ครูแบม English. Bye bye.